ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ปิ้งปลาค่ะ ยายนางปิ้งปลาค่ะทุกคน พุ้นน่ะ โอ้ย ปิ้งปลา หอมห่วยห่วย ตำบักถั่วกินกับค่ะมื้อนี้ ไปค่ะ ไปตำบักถั่วกันเลย ปลาเฮาก็สุกแล้ว ไปตำบักถั่วกันเลยจ้า ค่ะ บักถั่วเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ผู้ตำก็ โห บ่าวญ้อผู้ใดนี่ บ่าวญ้อเจ้าตำเลย เอาซั่นเจ้าตำไปเลยซั่น บ่าวญ้อผู้ใด บ่าวญ้อ
แต่ว่าสิตำหมอ ค่อยได้จับนะ ค่อยตำซะเด้อ
โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอาตำๆ แซ่บๆ เด้อ พู้นน่ะ พริกเพิ่นทุกคน ค่ะ ตำพริกเลยค่ะทุกคน เอา ซอยบักถั่วลงใส่เลยบาดนี้
โอ้ บักถั่วก็เนื้อแน่นขนาดครับ
เป็นตากรอบเนาะ บ่าวญ้อเนาะ
จะหวานดี
ค่ะ มื้อนี้เฮากินกับผักหนอกเด้อค่ะเด้อ นี่เด้หน่วยหนึ่ง
แนวกับแนวแกล้ม คุยผักหนอกครับ
ผักหนอกค่ะ กินกับแซ่บหลายค่ะทุกคน ตำถั่วให้ละเอียดแล้วค่อยปรุงค่ะทุกคน โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ จวดจ้าดค่ะ โอ้ บ่าวญ้อได้การแล้ว ปรุงเลยค่ะ บ่าวญ้อ ใส่มะเขือเทศ แม่นบ่ บ่าวญ้อ บักเล่นบ่
เคียเคีย
ใส่บักนาวค่ะบัดนี้
โอ้ย โอ้ย บ่ติดสูตรยายนางบ่ได้เด้
ตามด้วยมะกอก
ยายนางเรามักใส่เป็นเปลือกครับ โอ้ย มะกอกก็ได้
สุกคักเนาะ
จากอันนั้นแหละ
กอกแช่ตู้ค่ะ บักกอกอยู่นี่อยากห่วยแล้ว
ห่วยแล้ว
กินแต่โดนแล้วเนาะ
ปรุงครับ ปรุง
ปรุง ปรุงค่ะ น้ำปลาร้าเราค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ ตายตาย ขาดผงนัว เฮ็ดจะได้บาดนี้ เอา แซ่บคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ
นัวน้ำปลา นัวน้ำตาล
แซ่บคือเก่า
ใส่ผง ไอ้น้ำตาลค่ะ ผงชูรสบ่มีค่ะ มื้อนี้เบิด
เครื่องปรุงก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ เบิ่งดูบาดนี้
น่ากินแล้วบาดนี้ทุกคน
ยั่ว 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 มันสิแซ่บบ่
ได้การ
โอ้ ได้การเอา ได้การแล้ว ไป
ได้การแล้ว
โอ้ย แซ่บ
โอ้ย
เบิ่งผักบ่าว
น่ากินแท้บัดนี้บ่าวญ้อ
เอาผักหนอกคุยเลยครับนี่
เนาะ
ใส่สัตว์ป่าเจ้ายายนาง
ห่วย ลืมปลา ปลาอยู่ในไฟ ปลาอยู่ในไฟ
ในไฟบ่
แม่น
โอ้ย เจ้ากันนะ
เอ้า มา มา พุ้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย ปลา เอาใส่เลยเนาะ
โอ้ ได้การแท้ ไข่เลยบ่ยายนาง
ไข่เลยบ่ ไข่ก็ไข่เลยแหละ
ไข่เลย เอ้า มันไปใส่ตัวหนึ่งหั่นนี่
<laughs> ปิ้งเลยเพิ่นหัก
โอ้ย เฝ้าปิ้งปลาสิกะโลด เหี่ยเป็นตู้ผู้ใด คันว่าเฝ้าปิ้งหนูก็เหลือแต่หัว
หวยแซ่บเนาะ
พุ้นละ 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 ยายนางนี่
ปาด
โอ้
พู้นน่ะ
ปลาก็ได้ครับ แซ่บอยู่เด้ปลายามนี้ มัน
ปลามันนี่เนาะ บ่าวญ้อเนาะ ยายนางซิมเบิ่งละโตเคิ่งหั่น โอ้ย มันดีปานหยัง
ให้การพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เอา
มาค่ะทุกคน กินกันเลยค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คือเก่า ติบข้าว งัวอยากนั่นแล้ว พู้นน่ะ เพิ่นเอิ้นหาแม่
หนาวหนาวงัวก็ได้
หนาว บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบ้านๆ เฮา
เลี้ยงงัวครับ ธรรมดา
โอ้ย บ่าวญ้อ คือคักแท้
คักบ่
ตำบักถั่วเจ้า จวดขนาดเลย ยายนางลงตำบักถั่วกันเลย
ข้อยสะออนผักนอก ดูหั่นน่ะ
พู้นน่ะ
หั่นให้ข้อยเบิ่งกันนะ ผักนอกหั่นน่ะ อุ้ย เบิ่งดู แซ่บครับ ผักนอก คักหลาย อ่อน
หอม ให้สิมีกลิ่นของเพิ่นในโตค่ะ แซ่บมัก
ดูกันข้างนอก อะไร ปลากระมัง
ปิ้งปลา ใส่กับผักนอก ใส่กับตำบักถั่ว
นั่นแหละ มาเลยครับ มาเลย ผู้คนในประเทศไทย ต่างประเทศครับ แซ่บๆ บ่าวญ้อยายนาง
คักค่ะ แซ่บเลย
มา ได้ยินเสียงเจ้าของครับ
คัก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  บ่าวญ้อ พู้นน่ะ โอ้ ตำบักถั่วก็ได้ เป็นแจ่วไปเลย ผักนอกกำลังพอดีกิน พ้องกับปลาพ้องมันค่ะ ออกขมหน่อยๆ ขมอำลำ
ปลามันไข่แล้ว
ไข่คู่ย่ามปากเลย
หน้าของปลาไข่อ่ะ ฝนสิบ่มาแต่หัวปีห้าบน
มาแล้วก็มาเฮ็ดให้หายไปแล้วก็ นั่นแหละ โอ้ พุ้นน่ะ คักค่ะ มัน
ก็
มาเด้อ มากินนำกันค่ะ ยำหัวปลาเด้อ
หัวปลาครับ ครับ ทำเพื่อนตำอะไรก็แซ่บเพื่อน
ปิ้งปลาฮ้อนๆ คักค่ะ คักค่ะ ปิ้งปลาบ้านๆ เฮา ปลาธรรมชาติ แซ่บเนาะ บ่าวญ้อ
ให้การเนาะ
คัก ได้ปิ้งปลาฝากพี่ต่อน้องเลยค่ะเด้อมื้อนี้ ยายนาง กินบ่ดีกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ มื้อนี้ยายนางขอบคุณหลายๆ เด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ